แจกห้าพิกัดเที่ยวปทุมธานีปลุก energy ให้กระปรี้กระเปร่าในวันธรรมดาที่ให้ feel ไม่ธรรมดา หนึ่ง. สวนสนุกดรีมเวิลด์ดินแดนแห่งความสุขและความสนุกสุดเหวี่ยงกันได้ทั้งครอบครัว จัดเต็มเครื่องเล่นและมุมถ่ายรูปสวยๆ แถมมีเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดอย่างม้าหมุนสุดคลาสสิกอีกด้วย สอง. เอสปาร์ครังสิตแหล่งรวมกิจกรรมและไลฟ์สไตล์ขนาดใหญ่กับไฮไลท์สนาม wakeboard ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย วู้ และยังมีเซิร์ฟสเก็ตสนามไดฟ์กอล์ฟร้านอาหารและที่พักครบจบในที่เดียว สาม. พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือตึกลูกเต๋าแหล่งเรียนรู้สุดล้ำที่เปลี่ยนวิทยาศาสตร์น่าเบื่อให้กลายเป็นความสนุกแบบ interactive มีกิจกรรมมากมายเหมาะกับทุกวัย สี่. ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าตะลุยกินของอร่อยขึ้นชื่อครบจบทั้งคาวหวาน signature กับเมี่ยงกลีบบัวเอกลักษณ์จังหวัดปทุมกุ้ยช่ายก๋วยเตี๋ยวเรือและอีกมากมาย อิ่มท้องแล้วยังได้อิ่มบุญเสริมสิริมงคลกันต่อที่เซียนแปโรงสี และ ห้า บางกอกกอล์ฟคลับมาสัมผัสประสบการณ์ twilight กอล์ฟออกรอบยามเย็นปลดปล่อยความเครียดหลังเลิกงาน สนุกไปกับการซ้อมวงสวิงที่จะช่วย burn ความเครียดเปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องงานมาอยู่กับลูกกอล์ฟเที่ยวปทุมธานีปลุก energy ได้ดีสุดๆ ปักหมุดแล้วรีบตามมาสนุกสุดมันไปด้วยกัน